ทั่วโลกรุมสาปมิสแกรนด์พม่ากริยาไม่พอใจคำตัดสิน หลังคว้ารองอันดับสองเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ เธอไม่สมควรที่จะติดอันดับห้าด้วยซ้ำแต่เพราะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคุณณวัฒน์ ซึ่งชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า เธอพยายามสร้างดราม่าในทุกทางเพื่อให้เธอนั้นได้โด่งดังหรือเปล่า ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า เธอคิดว่าเธอมาแข่งคนเดียวหรือไงทัศนคติไม่ดีเลย และท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าฉันดีใจที่เมียนมาไม่ชนะมันไม่ดีเลย ที่จะเห็นความโกรธและความเย่อหยิ่งของเธอในรายการนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ามันถูกต้องที่สุดแล้วที่มิสอินเดียชนะในครั้งนี้ ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้นะครับมากล่าวว่าจุดประสงค์ของรายการนี้อะไร เด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะคนนี้ไม่สมควรที่จะได้รับรางวัล และทีมงาน เอ็น ดี ของเธอก็ไร้มารยาทเหมือนกัน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเธอและทีมงานยังเด็ก แสดงกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมไม่มีมารยาทเด็กเกินไปที่จะยอมรับความพ่ายแพ้และท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าอินเดียปีหน้ามาสนุกกันอีกนะ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งท่านต่อมานะครับท่านนี้นะครับมากล่าวต่อไปว่ามันน่าตลกจริงๆที่เห็นว่าเธอไม่เข้าใจ ไม่พอใจกับการตัดสินครั้งนี้ แฟนๆชาวพม่าก็ไม่เข้าใจ วิจารณ์อย่างหนักในเพจมิสแกรนด์รายการนี้มีกี่ชาติกันล่ะเธอไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุดเธอควรเข้าใจ ในทางกลับกันฉันก็เข้าใจเธอนะที่หงุดหงิดหรือแสดงความไม่พอใจเพราะว่าทีมงานของเธอลงทุนเป็นอย่างมากในรายการนี้บางสิ่งบางอย่างพวกเขา อาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณณวัฒน์ แต่ผลมันก็ไม่เป็นตามคาด มันเลยออกมาเป็นแบบนี้ และชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เอ็น ดี ของเธอเองที่แสดงกิริยาที่ไร้มารยาท แย่งมงกุฎจากหัวของเธอแล้วก็ปาลงพื้น และแฟนๆชาวเมียนมาก็ปรบมือสนับสนุนการกระทำแบบนี้หรอ คนพวกนี้มันบ้าไม่รู้แพ้รู้ชนะ การกระทำที่อันตรายทำแบบนี้เพียงเพราะว่าไม่พอใจคำตัดสินนั่นหรอ ช่างโง่เขลา ในขณะที่ท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า นี่ไม่ควรให้อภัยอย่างสูงสุดเธอไม่ควรมาไกลขนาดนี้น่าสมเพชมาก ซึ่งท่านต่อมานะครับชาวต่างชาติท่านนี้ก็มากล่าวว่า ไม่มีใครในสามคนที่สมควรได้รับมงกุฎนี้ มีสาวๆสวยๆที่ดีกว่านี้อีกเยอะ การประกวดนี้ก็น่าสมเพชเช่นกัน ซึ่งท่านต่อมานะครับก็ไม่เห็นต่างในเม้นตรงนี้นะครับได้มาตอบกลับว่าคุณว่าไงนะแต่อินเดียสวยจริงๆนะ แล้วก็คนเดิมนะครับตอบกลับว่าในชุดว่ายน้ำฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวต่างชาติท่านนี้มากล่าวว่า ยังมีอีกหลายคนที่ไม่สนับสนุนรายการ เอ็ม จี ไอ และนางงามคนนี้และคุณณวัฒน์ยืนเคียงข้างรัฐบาลชั่วร้ายของเมียนมาการประกวดครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับรัฐบาลพม่าซึ่งสถานการณ์ในบ้านเมืองของเขายังไม่สงบสุขคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ก็มากล่าวว่าไม่แปลกใจเลยฉันคิดว่าเราต่างก็รู้ว่าเธอไม่ชนะในรายการนี้ซึ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นการแสดงละครที่ให้เธอผ่านเข้ารอบมาถึงปัจจุบัน และการกระทำของเธอมันก็ทำให้เธอดูแย่ขึ้นไปอีก ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้นะครับมากล่าวว่า บอกได้เลยว่ามงกุฎของเมียนมาไม่สมควรได้รับ เพราะการกระทำของเธอที่ไม่มีมารยาทอารมณ์ร้อนผู้หญิงแบบนี้ไม่สมควรขึ้นประกวด เธอแสดงเหมือนละครสัตว์ที่กำลังหาเรื่องทะเลาะวิวาท ซึ่งท่านต่อมานะครับท่านนี้มากล่าวว่า เธอคิดว่าเธอสวยที่สุดเธอเป็นผู้ชนะ และเมื่อได้รับคำตัดสินไป ความโกรธของเธอก็เพิ่มขึ้นสูง ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวอีกว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำลายความสวยงามของรายการ ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่า เธอจุดประกายละครสัตว์แห่งนี้ คุณไม่ควรมาโกรธแบบนี้นี่ไม่ใช่นางงามจักรวาลสักหน่อย ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าการประกวดครั้งนี้ไม่สนุกเท่าครั้งก่อนๆซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าการประกวดครั้งนี้เปลี่ยนจาก Miss Grand International เปลี่ยนเป็น Miss Rama International และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวต่อไปอีกว่า ถ้าพวกเขาไม่สนใจเธอเธอคง ไม่แสดงออกมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าสื่อหันไปสนใจเธอมากเกินไปทำให้เธอเย่อหยิ่ง ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เธอเป็นสาวน้อยที่เอาแต่ใจแค่นั้นแหละกรรมตามทัน และคนนี้นะครับมากล่าวว่าทีมงาน เอ็น ดี ของพม่ามันบ้าไปแล้วทำไมถึงทำแบบนี้ปามงกุฎทำไม และคอมเมนต์ต่อมานะครับชาวต่างชาติท่านนี้มากล่าวว่า ไม่ร่วมสัมภาษณ์ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะ นางงามเมียนมา ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าคนเราไม่มีอะไรที่สมหวังในชีวิตตลอดไปหรอกนะเราควรรู้จักกับการจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนและแฟนๆชาวเมียนมาก็เหมือนเด็ก ทำไมประเทศนี้ถึงเป็นแบบนี้กันนะ และท่านต่อมานะครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าปล่อยให้เธอเริ่มเรียนรู้กับการกระทำของเธอดีกว่า หลังจากนี้อีโก้ของเธอคงน้อยลง ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่ามิสเมียนมามิสดราม่าแห่งปี ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าเด็กสาวคนนี้ทำให้การประกวดครั้งนี้ดูแย่ ทัศนคติที่แย่ พูดตามตรงนะจากการแข่งขันครั้งนี้เธอไม่สมควรติดอันดับ top สิบด้วยซ้ำเธอไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน นั่นคือสิ่งที่พม่าแสดงออกมา เธอไม่สมควรมาประกวดนางงามครั้งนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า เธอคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางเรียกร้องความสนใจ ดังนั้นเธอจึงละอายเมื่อไม่ได้คว้าอันดับที่หนึ่งและนางงามของอินเดียไม่ได้ส่องแสงมากนักในรายการนี้แต่เธอได้อันดับที่หนึ่งไป นางงามเมียนมาจึงไม่พอใจ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับจากทั่วมุมโลกเลยนะครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงการกระทำหรือว่ากริยาท่าทางของเมียนมาในครั้งนี้นะครับที่แสดงความไม่พอใจออกมานะครับ เพื่อนๆนะครับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสามารถมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ